เดี๋ยวให้หลวงพ่อเล่าประวัติหน่อยครับว่าเมื่อสมัยเป็นวัยรุ่นเหมือนผมเนี่ย แล้วก็อยู่ๆทำไมถึงตัดสินใจบวชแล้ว
หลวงพ่อก็เหมือนเหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วๆไปแต่ก็ต่างตรงที่ว่าในยุคสมัยหลวงพ่อโอกาสมันอาจจะแคบกว่าพวกเราหลวงพ่อเคยมาเรียนที่ เอ เอ็น ยู ที่แคนเบอร์ราเรียนปริญญาโทนะก็ได้มาเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมวิถีชีวิตของคนออสเตรเลียมานาน ตั้งแต่พวกเธอยังไม่เกิดเกือบสามปี แต่มาเรียนอย่างเดียวไม่ได้เที่ยวไม่ได้อะไรเลย
คือตอนนั้นยังไม่ได้เป็นพระ
อ่า อย่างอย่างเรียนจบ ปริญญาตรีจาก มหาลัยเกษตรก็มาเรียนโทที่นี่ต่อ กลับไปก็ไปทำงาน ได้สัก สองสามปีก็ได้บวชที่บวชนี่ก็ด้วยเหตุผลก็คือ หลวงพ่อไม่เคยบวชนะ ตาม ประเพณีของคน ผู้ชายไทยเรา จริงๆต้องบวชตั้งแต่อายุยี่สิบ
ใช่ไหมฮะ
หลวงพ่อก็คิดว่าเออบวชสักพรรษาหนึ่งก็น่าจะดีนะ แต่พอบวชแล้วก็ได้ศึกษาธรรมะทำให้เกิดความเข้าใจชีวิตที่ดีขึ้นนะโดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยหลวงพ่อเข้าใจเข้าใจคำสอนพุทธเจ้าที่ว่าคือสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ยมัน มันเป็นสิ่งปรุงแต่งไปตามเหตุตามปัจจัยไม่มีใครที่จะครอบครองอะไรเป็นของตัวเองได้ถึงเราจะดิ้นรนแสวงหามีอะไรมากแค่ไหนก็ไม่มีใครเอาอะไรไปได้เพราะที่สุดแล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันเป็นก็เรียกว่าเป็นอนัตตาไม่มีตัวตนที่แท้จริง
อ๋อครับ
ดังนั้นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยความคิด ความเชื่อและเราก็เข้าไปยึดติดครอบครองมันเนี่ย มันก็มีลักษณะเหมือนกับเป็นมายา เราจะต้องมาเป็นทุกข์กับดิ้นรนแสวงหา นะกับสิ่งที่เราตั้งความปรารถนาเอาไว้ ก็เหมือนกับพวกเราที่มาออสเตรเลียทุกคนต่างก็มีความปรารถนาตัวเองเริ่มต้นแต่ความปรารถนาก็อาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆหลวงพ่อเข้าใจว่าชีวิตของคนเราเนี่ยพอสภาพแวดล้อมเปลี่ยนบางทีจิตใจคนก็เปลี่ยนด้วยเพื่อนเราบางคนที่มาออสเตรเลียเนี่ย
ครับ
ตอนแรกก็อาจจะตั้งใจมาเรียนนะความ สุขสบายหรือว่ารายได้หรือผลประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงโอกาสที่เรามาที่นี่เนี่ยมันก็อาจจะทำให้วัตถุประสงค์แปรปรวนไปเป้าหมายเราเปลี่ยนไป สมัยหลวงพ่อก็เหมือนกันนะบางคนมาเรียนแล้วก็ไม่ตั้งใจเรียน ไปติดผู้หญิงก็มี ไปเล่นการพนันก็มีถึงขนาดที่ว่าไม่เรียนหนังสือละทำงานทำการ ซึ่งมันก็น่าเสียดายมันเรียกกลับมาไม่ได้เวลาเนี่ยนะบางคนก็ ทิ้งพ่อแม่ไว้ที่เมืองไทย ให้รอคอย เมื่อไหร่ลูกจะกลับมาสักที
อืม
ไม่รู้ความจริงนะว่าลูกมาอยู่นี่เป็นยังไงบางคนก็
ก็
ใช้ชีวิตแบบ หนุ่มยศสำราญ
เที่ยวผู้หญิง
เชื่อผู้หญิง
ที่วัดพระบาทน้ำพุเนี่ยตอนนี้สภาพความเป็นอยู่ของผู้ป่วย
อืม
หรือว่าคนอยู่ที่นั่นเป็นยังไงบ้างครับ
คนป่วยก็มี หลายกลุ่มนะทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่รวมสัก ห้าร้อยกว่าคน ที่วัดพระบาทน้ำพุเนี่ยมันเหมาะสำหรับคนประเภทที่ว่า ไร้ญาติขาดมิตร ไม่มีบ้านไม่มีงานทำที่วัดเราเนี่ยมัน เป็นได้ทั้งที่พักนะ
ครับ
เป็นได้ทั้งที่ทำงานมีงานให้ทำ
อ๋อมีงานให้ทำด้วย
ใช่มีรายได้ให้
คนที่ติดโรคเอดส์ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากความไม่ตั้งใจกันที่ออสเตรเลียเนี่ยฮะก็จะมีเที่ยว
อ่า
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมาเจอเนี่ยเป็นสาวจากต่างประเทศก็เหลือเรียกว่าเราเหมือนเจอดาราเกาหลี
อืม เออ
โดยเราใช้ใช้เงินซื้อบริการได้
เออ
ก็เลยเป็นที่นิยม
เออ
ถือว่านิยมมากในการในการเที่ยว ซื้อบริการกับ
อ่าอ่า
ผู้หญิงต่างประเทศ
อ่า
ทำงานมาบางทีก็ติดแล้วก็ไปทุกสัปดาห์
อ่าทุกสัปดาห์
ใช่
เดินหาไม่ได้ก็ลงตรงนี้หมด
ก็ลงตรงนี้หมด
คือผู้หญิงบริการกับผู้หญิงทั่วไปเนี่ยจริงๆมันไม่ได้ต่างกันหรอก
ใช่ไหม
ไม่ได้ต่างกันหรอก หลายๆครั้งในชีวิตเราที่เรา จะต้องมาเจ็บช้ำน้ำใจกับคนใกล้ตัวเรา ที่ทำกับเรา
อืม
เพราะเราไม่รู้ไง เอดก็เหมือนกันคล้ายๆกัน ประเภทที่ว่าเราไว้วางใจหรือเรามองแล้วเออปลอดภัย อย่างเงี้ย นะ
ส่วนใหญ่จะเจอเหตุนี้แหละ
เป็นแบบเนี้ย
เป็นแบบนี้แหละฮะที่ติด
อืม สิ่งที่มันน่าเสียดายก็คือว่า เงินทองที่เราหามาได้ด้วยความเหนื่อยยากลำบาก
ครับ
นะ ที่มันต้องหมดเปลืองไปกับสิ่งเหล่านี้เนี่ย คือถ้าเราตัวคนเดียวก็คงไม่เท่าไหร่ถ้าเรามีพ่อแม่พี่น้อง ที่รอความหวังรอความช่วยเหลือจากเราอยู่เนี่ยนะ มันก็ยิ่งรู้สึกว่าน่าเสียดายน่าเสียใจที่ แหมเราเอาเงินไปใช้กับ สิ่งเหล่านี้มากเกินไปมากเกินไปแต่ไม่ได้ห้าม ให้หาจุดที่มันเหมาะสมแต่สักวันหนึ่งเราก็รู้เองแหละว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่จีรังยั่งยืน แต่ยังไงก็ตามคือถ้า เขาได้มีโอกาสรับรู้นะ
ครับ
ถึงปัญหาเรื่องโรคเอดส์หรือว่าคนที่ เจ็บป่วยด้วยโรคเอดส์เนี่ยที่หลวงพ่อดูแลอยู่เนี่ยหลวงพ่อคิดว่า อย่างน้อยก็น่าจะทำให้เขามีความตระหนักในการป้องกันตัวเอง ชีวิตของเขาอ่ะ เราจะเข้าไป ยุ่งไปเตือนหรือไปบอกอะไรเขาบางทีมันก็เป็นเรื่องที่ลำบากนะคนเรา
ใช่
แต่ว่าในความปรารถนาดีของเราอ่ะ นะเราก็อยากจะบอกด้วยความรักจริงๆว่าเออเราคนไทยด้วยกันเนาะ
ครับ
เราจึงอยากให้ทุกคนเนี่ย ไม่ต้องมาเป็นอย่างเงี้ยไม่ต้องไปตายที่วัดพระบาทน้ำพุ
ฮะ
หรือไม่ต้องมาทุกข์ทรมานกับโรคร้ายและถูกคนรังเกียจ ก็ขอเพียงแค่คำว่าตระหนักหน่อยในการป้องกันตัวเองแค่นั้นเอง เราไม่ได้ต้องการให้คุณไปเลิกเที่ยวหรือว่า เปลี่ยนวิถีชีวิตวิถีชีวิตก็ขอให้พิจารณาเอาเองนั่นแหละ นะแต่ตรงนี้ยังไงก็ขอให้ตระหนักในการป้องกันตัวเองเพราะเราก็คงไม่อยากจะมา เห็นคนไทยเราด้วยกันต้องมานะที่สุดก็ตาย
คนไทยนะฮะในออสเตรเลียหรือว่าคนทั่วที่ที่ได้ฟังอยู่
อืม
ถ้าเกิดเขา เพิ่งรู้วันนี้เลยวันแรก ผมติดเอดส์ อะไรคือสิ่งที่หลวงพ่ออยากพูดกับเขาเป็นคำแรก
ก็อยากให้กำลังใจนะอย่าอย่า อย่า สิ้นหวัง อย่าหมดกำลังใจ เพราะการเป็นเอดส์ในเวลานี้เนี่ยมัน มันไม่น่ากลัวเหมือนแต่ก่อน ถ้าเป็นเมื่อยุคสิบห้ายี่สิบปีก่อนเนี่ยน่ากลัวเป็นแล้วตาย เดี๋ยวนี้มันมียาต้านไวรัสดีๆ ถ้าเรากินยาเราก็อยู่ได้เหมือนคนปกติ
อืม
ออกกำลังกายให้ดี พักผ่อนเพียงพอทานอาหารให้มีประโยชน์ อยู่ได้เหมือนคนปกติเลย นี่หลวงพ่อยืนยันนะว่า เวลานี้เอดส์ไม่ได้เป็นเรื่องน่ากลัว นะ
โอ้ทำให้ผมมีกำลังใจขึ้นมา
อื
<laughs> ไม่ได้น่ากลัวแต่ก็
ม
ไม่ใช่เป็นเรื่องที่น่าจะมีติดไว้
คือ เอาแค่ว่ามันมันเป็น ภาระผูกพันที่เราจะต้องทำอะไรต่อมีอะไรตลอดชีวิตเช่นการกินยา ต้องกินทุกวันไง
วันใดวันหนึ่งที่จะรักษาโรคนี้ได้หายขาด
มันก็ดูเหมือนขยับเข้าไปใกล้ทุกทีนะ
นะฮะ
ถ้าเทียบกับยี่สิบปีที่แล้วก็ดูเหมือนว่าเรามีความหวังมากขึ้น ดูอย่างณเวลานี้คนเป็นเอดส์ก็กินยาแล้วก็อยู่ได้เหมือนคนปกติ มันก็แสดงว่ามันใกล้ถึงจุดที่เราจะ เอาชนะโรคเอดส์ได้แล้ว ประมาณนี้ แต่ต้องใช้เวลาสักสิบปีสิบห้าปีโดยประมาณ
เพื่อนใกล้ตัวผมเนี่ยเขาชอบมีคำถามมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยโรคเอดส์รักษาได้
อ่า อืม
ด้วยการไม่ตรวจ อันนี้จริงไหมครับ
หลวงพ่อเข้าใจว่าเป็นวิธีคิดที่ เอาตัวรอดอ่ะ